ครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็เสร็จ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม วันนี้วันศุกร์ครับผมวันแห่งความสุขเป็นวันศุกร์ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม มีให้ชมให้ดูอยู่นะ อันนี้จะเป็นเอกมงคลนะครับผมกิ่งยังไม่เท่าไหร่นะไม้ทำใหม่นะครับผมกิ่งยังไม่เท่าไหร่เอกมงคล ตัวนี้จะเป็นโพไซดอนไม้ชั้นเดียวทั้งคู่ อันนี้เอกมงคลชั้นเดียวโพไซดอนก็ไม้ชั้นเดียว ตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชั้นเดียวหรือเป็นสองชั้นสามชั้นไม่รู้เรื่อง รู้แต่ว่าเสียบเอาไว้ ต้นไม่ได้โตมากขนาดนี้นะ ก็ดู มีส่วนทรงที่สวยดีนะ มีส่วนทรงที่สวยดีสามต้นนี้สองร้อยหกสิบบาทนะ ไม่โตมากแต่ว่าส่วนทรงสวยนะ อันนี้จะออกลีลาด้วย สวยดีนะ สวยดีนะสามต้นนี้สองร้อยหกสิบบาทหาขั้นไหนอยากจะเป็นเจ้าของไม้สามต้นนี้ครับผม ตัวนี้เหลือต้นเดียวเอาไว้ก่อนแล้วจะทำพันธุ์วันเสาร์จะตัด วันอาทิตย์จะตัดต้นนี้เนาะเหลือต้นเดียวครับผมก็อันนี้ ใกล้จะได้ตัดกิ่งแล้วครับผม เพราะว่าดอกมาแล้วก็ดอกร่วงจะได้ตัดกิ่งตลอด อันนี้ก็ อะไรล่ะ แดงเศรษฐีนะตัวนี้ก็มีคุณน้องถามมานะครับผมอันนี้เดี๋ยวหาหาต้นใหม่ให้นะต้นนี้ไม้ยังไม่ได้นะครับผมกิ่งยังน้อยมากเล็กจังเลยครับผมไปไม่ได้ครับผมไปไม่ได้ นะไปแล้วก็จะไม่ถึงบ้านนะครับผมเข้าใจเนาะตรงกันนะครับผมตัวนี้ก็ดอกสวยดีนะ ดอกสวยดี วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมคุณกายมนคุณกัญญามนนะครับผมที่กระบี่ขอบคุณมากครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณป้าหัวเบียงนะคุณป้าน้อย ครับผมคุณป้าน้อยอยู่ที่ดินแดงนะครับผมกรุงเทพมหานครขอบคุณคุณป้า มากๆที่สุดครับผมคุณป้าจะช่วยทุกครั้งเลยขอบคุณมากครับผมขอบคุณ ก็ อันนี้คุณยายนะคุณยาย อันนี้ขอเอาไว้คุณยายดูนะ คุณยาย ต้องนะให้คุณยายนะแดงองค์ทรัพย์ คุณป้าก็ ขอโทษนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน <laughs> มีไหมแดงองค์ทรัพย์นะครับผม คุณป้าก็จะช่วยแดงองค์ทรัพย์เช่นกันนะ แต่ว่าคุณคุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้คุณยายก่อนนะคุณป้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ที่คอมเมนต์มานะ ไม่รู้ว่าคอมเมนต์ไหม พี่ก็ดูอยู่ก็คอมเมนต์มาบ้างสิครับผมคุณพี่นะเห็นไหมพี่ดูนะผมรู้แล้วคุณพี่ดูแต่ไม่คอมเมนต์ไม่ยอมคอมเมนต์เลย ก็ขอบคุณมากขอบคุณกำลังใจทางไลน์มากๆขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณคุณพ่อมากขอบคุณคุณพ่อทุกท่านขอบคุณคุณลุงทุกท่าน คุณน้าด้วยขอบคุณนะครับผมหากสงสัยในอะไรข้อไหนก็ถามเข้ามาได้ครับผมยินดีตอบทุกคำถามแต่ว่าจะช้าหน่อยนะครับผม นะเหนื่อยเลิกงานค่ำแวะไปซื้อกับข้าวพอดีมาค่ำหน่อยไปแวะแวะซื้อกับข้าว ขอบคุณมากครับผมแบตจะหมดจะรีบพูดนะครับผมรีบพูด ก็มี คนพี่อยู่ทางหนองคายคือบอกอีสานเนี่ยนะ ถ้าถ้าบอกอีสานหลายกับฟังบ่ออกเนาะครับฟังบ่ค่อยรู้เรื่องไหมถ้าฟังบ่รู้เรื่องก็อดที่จะได้ขายบอกถามว่าขายได้ขายไปทุกวันนี้ขายทุกวันนะครับผมแต่ <laughs> แต่ แต่ว่าจะมีใครซื้อไหม <laughs> ขายทุกวันแต่ไม่รู้จะมีใครซื้อไหมนะครับผมขอบคุณนะที่คำถามเข้ามา ขอบคุณหลายเลยครับผมอันนี้ชมก็สวยนะเราไปเลี้ยงอย่างชม มีเยอะๆเลี้ยงไว้เถอะนะจริงๆชมดูแลง่ายจะตายนะครับผมเราไปต่างจังหวัดไปไหนก็ได้นะครับผมไม่ตายไม่เป็นไรเห็นไหมชมผมหน้าแล้ง ไม่เป็นไรเห็นไหมแต่ว่าจะไม่สวยท่านเองแต่ว่าผลมาชมผมก็จะได้กลับมางานแบบนี้ แล้วก็จะได้ทำงานอีกพรุ่งนี้นะเสียบไว้บ้างแล้วก็ก็ทยอยเสียบนะทยอยเสียบ ก็ตอนนี้ปัญหากิ่งพันธุ์ไม่ค่อยมีนะเลยไม่ค่อยได้เสียบครับผมก็ขอบคุณทุกคำถามก็มาแค่นี้นะครับผมไม่ผมว่าเท่าไหร่สองร้อยหกสิบมาสามต้นนี้คุ้มมากนะนี่ไม้สวยนะไม้ไม่ใช่ไม้ขี้เหร่นะ ชั้นเดียวอีกบางคน โพไซดอนชั้นเดียวอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นชั้นเดียวหรือกี่ชั้นไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าฟอร์มสวยมากตัวนี้เนี่ย น่าจะอังซีม่วงนะแต่ผมผมพูดเองนะผมพูดเองนะแต่ว่าผม ก็ใช่นี่พูดเอง ไม่รู้จะใช่ไหมนะเพราะอังซีม่วงผมก็ทำไว้อยู่ในช่วงนั้นก็เสียบไว้อยู่ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรหรอกนะ สามไอ้สองร้อยหกสิบสามตัวนี้คุ้มตัวนี้คุ้มมาก ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณก็ขอจบขอจบเนาะจบแล้วเขาจะชาร์จแบตโทรศัพท์แบตโทรศัพท์จะเบิดแล้วได้ครับผมแบตโทรศัพท์จะหมดเนาะ ว้าเหนื่อยบ่เห็น มีคนที่ว่าโอ้ยบอกเร็วโหดฟังบ่หูเรื่องไหมฟังบ่ทันไหมฟังไม่ทันฟังไม่รู้เรื่อง เอาเป็นว่าเข้าใจแกเบาโอเคแล้วครับแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วครับผมเดินได้เห็นไหมวิ่งได้แล้วเบา มานี่หน่อยดิ โอเคแล้วโอเคแล้วกระเพียกนิดๆนะ ลูกใครเนี่ยมันลูกใครไอ้บ่าเป็นลูกใครมันไม่ลูกใครหืม พูดพูดที่ลูกพูดถ้าพูดได้โอ้โหพ่อไม่ขายจะชมแล้วพ่อจะ เอาแกออกงานวัด โอเคขอบคุณขอบคุณครับผมสวัสดีครับ